เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปล่อยภาพหวานแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคล หรือจะมีข่าวดีกันนี่ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เปิดตัวก็หวานไม่หยุดกันเลยทีเดียวสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และแฟนหนุ่มนายตำรวจยิวฉัตรมงคลสมแก้ว ที่หลังจากที่ออกมาเปิดตัวก็ต้องบอกเลยว่ามีทั้งกระแสทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนคงจำได้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วทางด้านหนุ่มยิว นั้นได้ออกมาไลฟ์สดบอกว่า work from home จนทำเอาเกิดเป็นกระแสดราม่าจนกระทั่งทางด้านหนุ่มยิวนั้นโดนผู้ใหญ่สั่งเด้งกลับต้นสังกัดเป็นการด่วน เนื่องจากทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะมีคนเข้ามาถล่มด่าอย่างมากมาย จนทางด้านหนุ่มยิวนั้นหยุดเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นในโลกโซเชียล แต่ต้องบอกเลยว่าทางตัวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ได้จับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ นานามาได้ ล่าสุดทางด้านสาวเจนนี่และหนุ่มยิวได้ออกปล่อยภาพหวานถ่ายแบบคู่กัน แต่งานนี้กลับทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่า ภาพที่ปล่อยออกมานั้นดูหวานจนคล้ายพรีเวดดิ้ง แต่ว่าอย่าเพิ่งคิดไปไกล เพราะทั้งคู่เพียงแค่ถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันเท่านั้นจ้า